สายพันธุ์ที่3ก็คือไผ่ตงลืมแล้งทุกคน อันนี้เราปลูกเจอสุดเพราะอะไร เพราะว่าที่เรามันเป็นที่ลุ่มนั่นเพื่อนนะ เป็นหน่อไม้ที่ทนน้ำท่วมได้ดี เราก็เลยปลูกเยอะซะหน่อยนะ เพื่อนอาจจะบอกทำไมเห็นเชียร์แต่ไผ่ตงลืมแล้ง ที่จริงเราก็มีหลายสายพันธุ์เพื่อน เรามีหลายสายพันธุ์แต่ว่าเราจะมีตงลืมแล้งหรือให้เข้าเหนื่อยนะมันเนี่ย เราจะมีตงลืมแล้งเยอะซะหน่อย นี่ตงลืมแล้ง จะคล้ายๆกันแหละ ถ้ามันขึ้นลำมาเนาะมันจะมีสีเขียวคล้ายหมาจูเดี๋ยวจะบอกว่าไหนบอกคล้ายหมาจูไม่เห็นเหมือนเลย มันเหมือนกันอยู่นะ เดี๋ยว คือมันต้องได้หน่อที่ขนาดเท่ากันเนาะมารีวิว แต่นี่เราให้ดูก่อนว่าเปลือกเป็นแบบไหน แล้วก็ข้างในเป็นยังไงอ่ะ อันนี้คือ ไผ่ตงลืมแล้งนะเพื่อนนะ ถึงนาทีไหม เร็วเกินอ่ะ เดี๋ยวเราต้องถ่วงเวลาเพื่อให้ได้เวลาพอดี นี่ ปอกกันให้ดูเลย โอ้ยหอมเหลือเกินหน่อไม้นี่เนาะ สายพันธุ์ที่3แล้วนะ อ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปสายพันธุ์ที่4ก็คือไผ่เลี้ยงสามฤดูกันทุกคน